แอร์ไม่เย็น
เฮ้ยกูเปิดกล้องว่ะคลิปแรกที่กูเปิดกล้องเอ้ยส่งเหี้ยอะไรเนี่ย กะสวัสดีครับตอนนี้ผมนะพิมพ์ Nattawat ประเด็นมาเล่น อะไรเกมอะไรป้อง ใช่ครับมาเล่นเลโก้นะครับแล้วผมก็โดนเหวี่ยง
ไปครับ
เฮ้ยขัดใจอ่ะ เฮ้ยกูแหลกอ่ะเนี่ยมันแหลกเลยวะ เนี่ยคอมร้อนก็งี้แล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่เป็นไรเราเปิดไฮคีได้ตามสบายเลยเนี่ย
บีม
กูกดรีตัวเลยนะ
อ่า อ่ามึงโดนมึงโดนบีมรับอะไรกูเลย
มึงโดนกู จับไปทำนารวมแน่
เดี๋ยวมึงโดนสิ
โอ้ยขี้แหลกโดได้โดได้ได้ดีดง เฮ้ยโดดา โดดาจุกจิกมุกเลย <laughs> กูชอบอ่ะไปไหนแล้วอ่ะ เออไอ้เหี้ยนี่เลยมันที่กูบอกว่ามันเล่นโปรอ่ะที่มัน ทะลุดินอ่ะ เอ้า
เอ้า
<laughs> เอ้ยใครอ่ะเอ้าใครวะไอ้เหี้ยคอมโบอะไรเนี่ยเฮ้ยคอมโบอะไรอ่ะ กูไม่เคยเห็นผลหมีสายผลมาเล่นคอมโบเลย
เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เดาได้ดูได้ดดีดง
มึง
เลยเดาดา
วิ่งเอ้า
เอาเวลไม่ได้เยอะนี่ว่ะ
แม่งตายแล้ว
เอ้ยเอาไปก่อนเอาไปก่อน กูตั้งค่านี่แป๊บ
นูบลัมเบอร์แอนด์วีนอม
อะไรก็ไอ้เหี้ยกูตกใจ
ก็มึงมากวนกูอ่ะไม่กวนไม่ทำนะไม่กวนไม่ทำ
มันบอกสีไฟ
ใช่ไหมบีม
มันดิ้นใหญ่เลยว่ะ <laughs> มันดิ้นใหญ่เลยว่ะ
บีมมึงหนึ่งหนึ่งกับมันดิ
มันบอกเราอ่อนแอว่ะ
มันร้องไห้นะ อีมึงหนึ่งหนึ่งกับมันดิ
มันร้องอ่ะ มันดิ้นมันดิ้นแม่งดิ้นกว่าปลาอีกพี่อ้นบอกแบบ แป๊บบอก
<laughs>
แบบ <laughs> Slayer of God ดอกกูก็มีเฮีย <coughs> เฮ้ยขออนุญาตขออนุญาต เฮ้ย มันออกไปเลยว่ะมันบอกเรากากมันก็ออกไปเลยว่ะ อุ้ยเป๋าหลักคือไกลกักพีพีอะไรไอ้ป้องพากูเบลโคโคนัทดิ
มันคือ จะเอาเหรอ
เอออย่าเอา
ตัวละครกูเท่นะ
กูก็มีร่างนั้น
เข้าตาม เข้าตามกูนะ
เอ้ยทำไมเพลงมันแปลกๆอะเพลงเบิด
มามามาตามกูมา
โอ้ยกูจะหงายหลังแล้ว ทำไมมันให้กูเดินทางนู้นอะ
ไม่ต้องตามมันนะมัน quest มานี่อันนี้เอาของ ส่วนใหญ่แม่งก็ไม่ค่อยมีใครเล่นแบบนี้กันหรอก แบบกาก
เพราะว่า ทำไม
เพลงไม่มีปุ่มหยุดเพลงอีกมึงดูดิ
เออว่ะ เนี่ยลำโบงลำโบง
ดอกดึ๊กดึ๊กตึ๊กตุย ตามกูมานะ
นี่นะครับผมจะพาคุณเอ้ยป้องดู ผมจะพาทุกคนมา มาหาโคโคนัท โคโคนัทสูตรครับเอ้ยป้องดูกูว่ายน้ำไอ้เหี้ยเอ้ยมันต้องอยู่บนบกดิ
ไม่ดู ยิ้มตามกูมานะ
ลำโบงลำโบงกำลังไป
อันตรงนี้แล้วก็ทางไหนวะกูลืม
โอ้
ไอ้ทางนี้บอกวะ
ย
ใช่ไหมวะ
ไอ้ป้องอย่าพากูลงถ้ำดิไอ้เหี้ยนี่เป็นโซโลนะตัวเหี้ยนะป้อง
ใช่ไหมใช่เถอะใช่เถอะ ตัวอะไรเนี่ย
อ๋อกูเห็นคนใช้อยู่
เออใช่ถึงทางแล้วถึงทางแล้วไปเอาเลยไปเอาเลย
กูอยากได้UFO เมื่อกี้ว่ะ
อะไรเนี่ย
ได้แล้ว คิตตันเนาะคิตตันออฟ
ออกเลยออกเลย
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ คิตตันออฟ
ที่จริงแบบนี้มันมีหมวกด้วยนะแต่
เฮ้ยของฟรีนะคิตตันเนี่ย
เงื่อนไขมันยาก
เฮ้ยมันจะเป็นยังไงวะร่างตัวละคร
บอกเลย
<laughs> ตัวใหญ่ยังวะ <laughs> เฮ้ยพ่อเหมือนมันดูเอือเอืออาอาอา ปัญญาอ่อน มาแล้วโคโคนูน
บีมบีมไอ้นี่แหละ ไอ้นี่แหละมันจะฆ่ากู
เฮ้ยมันจับกูโดน
นู่นนู่น
เฮ้ยไม่มีเสียงเกม ไม่ได้ไม่ได้แป๊บนึงเปิดเสียงเกมก่อน
บีมบีมบีมมันจะฆ่ากู
ไม่มึงอยู่ไหน
นี่มึงเปิดเค้นดิ
ว้าเอ้า
มึงฆ่ามัน
ไอ้เหี้ยมันโดนก่อสะท้อนว่ะ ขี้แบะ
สวย
ไอ้ป้องมายืนดิมายืน ไอ้ป้องมายืนกับกูดิว้ายเอ้ย โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตอนท้ายคลิปเดี๋ยวค่อยมายืนด้วยกัน
โอ้ย
มันโดนพิษกูมันโดนพิษเอ้า
เอา
ตายแล้วล่อ
กูหัวแล้วดิ
เฮ้ย พ่อใครไอ้เหี้ยแมวคงลงแมวแซวและหลาน ลิงและอ้นและหมูเอฟซี กล้วยผ่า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 อะไรแล้วกัน เชี่ยแรงจังวะ
เรียบร้อย
ไม่รู้อะไม่รู้
ไม่แรงหรอก
อะไรวะ
ดูเมื่อกี้มันจะไม่แรงได้ไงวะไอ้เตย
มันเป็นแมวหรือเป็นปลาป้องมาดูให้มันมาดูดิ
บีม
อะไร
มึงดู Two guys 30 M Bounty Team
ยี่
พี่กับมึงตอนไหน
ล็อกสตาร์ ชื่อโคตรลาวอะ ไอ้ป้อง เราไม่มีใครทำ <laughs> ไอ้เหี้ยโคโคนัท <laughs> เกิดเหี้ยเกิด อะไรอ่ะ How you teamer โบ เอา ก็มันมีแอร์ไลน์อ่ะไอ้เหี้ยโดนอีกแล้ว Come to me โอ้ยแหลกอ่ะ
จะซื้อให้เหรอ
เออเดี๋ยวซื้อชิปให้
เป็นไง คนดีครับ อย่าลืมปรบมือ
เอ้าแล้วพี่ไปกด drop ทำไมวะ
ชื่อล็อกอินอะไร โอเค ทักมาถามตอนนี้
ดูก่อนว่ามีผล dark ไหมโอ้ไม่มีช่างแม่งไม่ต้องเล่นหรอก
เฮ้ย เบอร์โทรพี่อ้วน093มันผมเลยวะ
ไม่มีผล dark ไหมถ้ามีอะพี่เออขอแลก
แลกกับ
มาเลีย <laughs> ช่วงนี้
มี อุ้ยบาเรียกูไม่มีด้วย
เดี๋ยว
พี่มีตัวใหญ่ไหมเอาดาร์กแรกกับตัวใหญ่เอาไหม
เออนะเปิด FK เปิดอะไรไหม
ทำไมพี่อ้นตอบไม่ตรงคำถามเลยอะ
อะไร อะไรอะไรอะไร
เอาตัวยักษ์แรกกับผลมืดไหม
อะไร ตัวยักษ์แลกกับผลมืดพี่มีตัวยักษ์ไง
เออ เอา
ยังเปิดไม่ได้
ป้องอีจิ
เปิดหมื่นกว่า
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆดิ้นเป็นหนอนเลย
ป้อง อิจิโกะทักหากูป้อง
ดิ้นเป็นหนอนเลย
ไม่ป้องอิจิโกะทักหากู
เดี๋ยวไอ้บีมแบกดันพี่อ้นยืนอยู่เฉยๆก็ได้ไอ้บีมแม่ง เก่งสุด
การลงดันในรอบ100 ปีที่ไม่ได้เล่นมาแค่เดือน ใช่เดือนหนึ่งไหมวะไม่ใช่พี่ไม่ได้เล่นจ้ะ
2 ปีเลยแหละผมนับแล้ว เชื่อไปเปล่า
ไม่ขนาดนั้น
<laughs>
พี่ยังหาอยู่ เออ เดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนชื่อในเกมอยู่เป็นอะไรนะ เป็นอะไรวะอะไรจำไม่ได้
เย้ ติดตามไหม เอ้ยไม่
เอา
WK
บีม warp กลับเลย warp ก เลย
จะมีคนมาไหม อย่ามาตีกูตอนที่เลือดกูเหลือน้อย
ป้องป้องไปตีพี่อ้นเลยป้องป้องเดี๋ยวว่าไปป้องป้องมานี่มานี่มา
No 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 อย่ามา
มามามา
เดี๋ยวต้องรีบนะต้องรีบ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไปกูจะจมน้ำตาย
<laughs> อย่า อย่าพึ่งอย่าพึ่ง no no
ส่วนสุดระแวง เอาอัพแล้วอัพแล้วป้องอัพแล้วอ่ะ
เออ อย่า ยังไม่อัพเลยยังไม่ซื้อเลย
เฮ้ยอย่าตีกันอย่าตีกันตรงนี้ เดี๋ยวพาไปที่อื่น <laughs>
โอ้จะได้ ออกไป
ไอ้พี่มันโดนผมอุ้ยเกือบตาย โคตรแรงอะ
เอา โอ้ให้คุณแรง
ไอเนี่ย
แล้วจะออกมาทำไมวะ
<laughs> โอ้อะไรเนี่ยออกไปออกไป
เอ้ยป้องให้พี่อ้นให้พี่อ้นรีให้พี่อ้นรีแต่เถอะ
เออ โอ้ยทีรี
เอาแล้วมาคนเดียว พี่อ้นไม่มา
ไอ้จู้ ต้องรีบแล้ว ตรงไหนวะตรงเออเอาปิว โอ้อย่าบอกว่าผม
ให้พี่เขารีดีป้องให้เชื่อกูเฮ้ยแล้วยิงผมทำไมอ่ะ
ออกไป
นี่แต่เลยพี่โอลีเลย
กู skill ค้างรอเลย
อืม
เออเออเออเอ้ยบีมอยามันโดนกู
กู skill ค้างรอเลย พี่อ้นรีเลยพี่รีเลย
โอ้โอ้เลือด
กูว่าตายกูว่า เฮ้ยเองดีแล้วเผาปลาแล้วไม่ใช่เผาปลาที่ตายนานแล้วเนี่ยเฮ้ยป้องมีคนมาป้องป้อง มันจะเอาชีวิตพี่อ้นไปเอาไม่ใช่ด้วยไปกลับโลกนี่หว่า
เออว่าจะรีสแต็กสักหน่อย
เอามันโดนกู
เออ
เอ้ยกูเองโอ้มึง30M
เอ้า
แล้วมึงจะล่าทำไมวะ
มันกด reset ให้กู
เอา ไอ้ที่นี่ไม่เต็มนะ
เดี๋ยวนะ แบบ แล้วก็นี่เนอดาบก็โอเค
เลซี่วะป้องเลซี่ล็อกซี่
แม่งตอนแรกกูว่ากูจะกด reset เว้ยแล้วอยู่ดีๆแม่งขึ้นเข้ามา shutdown กูงง
แล้วมึงกด reset คอมเหรอ
โอ้ ไม่กูลองกดอันข้างบนมันจะเป็นปิดคอมเว้ยแล้วมันอยู่ใกล้ๆ escape
อ๋อ แล้วมึงก็โดนเปิดแล้วมึงก็หลุด
เอ้า
แต่ว่าใน cam ยัง 30M อยู่ มึงกดอะไรอ่ะมึงกดปุ่มอะไรอ่ะ
ผม จักกับฮะ
มึงกดปุ่มอะไร
เออข้างบนมันจะเป็นปุ่มปิดคอม แล้วนิ้วกูไปโดน
เติมลงปุ่มปิดคอม
เออ
เอ๊ะแล้วมันไม่ใช่แบบกดเออไม่ใช่แบบอะไรวะ อ๋อที่มันอยู่ขวาบนอะนะ
ของกูมันอยู่ซ้ายบน
อ๋อ มันกดแต่ว่าโปรแกรมมันจะไม่มันจะทำให้ เป็นการปิดทันทีอ่ะ
มัดกด
ปิดทันทีแล้วมันจะคอมมันจะ แบบเขาเรียกว่ามันจะเออ
อืม
ซึ่งกูทำบ่อยมากก็คือแต่ก่อนคอมกูเป็นคอมกากๆเลย
เออคอมกาก
มันจะชอบค้างเว้ยพอค้างกูทำอะไรไม่ได้กูก็ต้องไปถอดปลั๊กแล้วก็เสียบใหม่ตลอดเลย เหี้ย แล้วคอมกูก็ระเบิด ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก ถ้าเพื่อนี้ก็ไม่เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย